ยูคือราชาแห่งไซบีเรียผู้แบกโลกไว้บนหลังและจะไม่มีวันพ่ายแพ้ในชีวิตนี้เลดี้ไอคำรามเชิดจมูกขึ้นและเสียงฟ้าร้องก็ตกลงไปทางอิสคอนดา แค่เสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่าเล็กๆนี้ไม่มีทางทำอันตรายกับฉันได้แม้ว่าฉันจะไม่มีชื่อเสียงในเรื่องความกล้าหาญส่วนตัวของฉันแต่ฉันก็เอาชนะฟ้าร้องเล็กๆแบบนี้ได้เป็นพันครั้งแล้วปล่อยให้ฟ้าร้องและฟ้าร้องตกลงอิสคอนดาไม่มีแผนที่จะหลบเลย หนึ่งในทักษะสำรองของเขาเรียกว่า Conqueror of Thunder ความสามารถนี้มาจาก สองจุดหนึ่ง ในนั้นแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานเพียงพอแต่ในหลายๆตำนานเขาเป็นบุตรของซุสเทพเจ้าสูงสุดของกรีกและซุสเป็นเจ้าแห่งฟ้าร้องพระเจ้า จุดที่สองคือตำนานของเชนเววีและตันเดอร์บูพร้อมกีบบินผู้พิชิตที่ขี่เชนเววีได้พิชิตตันเดอร์แล้วและอิสกันดาซึ่งมีทักษะผู้พิชิตสายฟ้าระดับ S นั้นไม่กลัวฟ้าร้องธรรมดาเลยในเมื่อคุณทำขั้นตอนแรกไปแล้ว ฉันจะไม่สุภาพห่างไกลจาก วี ไอ เอ สักเนโช หลังจากตะโกนเสียงดังอิสกันดาก็ขับวัวสายฟ้ากีบบินและกงล้ออันทรงพลังไปทางอีวานผู้น่ากลัวและเสียงฟ้าร้องและสายฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังศักดิ์สิทธิ์ของซุสก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในขณะนี้กระหน่ำโจมตีอีวานผู้น่ากลัวอย่างต่อเนื่องบนร่างกายอันใหญ่โตนั้น หลังจากการโจมตีติดต่อกันหลายครั้งเลดี้ไอก็ยังไม่ได้รับบาดเจ็บแต่นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุอิสกันดาสามารถพิชิตทันเดอร์ได้แล้วทรราชที่มีชื่อว่าทันเดอร์เอ็มเพอเรอร์จะได้รับบาดเจ็บจากทันเดอร์ได้อย่างไรโฆษณา อย่าเข้าไปยุ่งได้ไหมซัฟถูกโทนี่พาอีวานผู้น่ากลัวไปรอบๆและเริ่มโจมตีเพราะตอนที่อีวานผู้น่ากลัวต่อสู้กับอิสกันดาเมื่อกี้มีฟ้าร้องและฟ้าผ่าทุกที่และเขาทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้มันตกลงมาบนร่างของเลดี้ไอ ทางเลือกเดียวคือการหาฐานบนพื้นที่ใกล้เคียงหลังจากลงจอดซัฟและโทนี่เริ่มการโจมตีแต่ผิวหนังของอีวานผู้น่ากลัวนั้นแข็งจนน่าสะพรึงกลัวและโล่ของเขาและปืนใหญ่พลังงานของโทนี่ก็โจมตีไม่ได้เลยมีผลอะไรคำราม ในขณะนี้ร่างสีเขียวและกำยำกระโดดขึ้นและต่อยอีวานเดอะเทเรเบิลที่ขาของช้างไม่ว่าเขาจะถูกซัฟและโทนี่โจมตีมากแค่ไหนเลดี้ไอก็ไม่มีแผลเป็นแม้แต่น้อยแต่ในขณะนี้ผิวหนังของเขาจมลงไปเล็กน้อยเจ้ามดเจ้าต้องการท้าทายข้าจริงๆคนอัปลักษณ์ทำลายมันซะ ฟ้าร้องหนากระแทกร่างของเฮาและเสียงร้องอันเจ็บปวดก็ดังออกมาจากปากของเฮาเขาไม่เคยได้รับความเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อนฟ้าร้องไม่เพียงโจมตีร่างของเขาแต่ยังกัดกร่อนวิญญาณของเขาด้วย เลดี้ไอโบกจมูกของเขาและเหวี่ยงไปยังที่ที่สตีลและหักอยู่ร่างกายที่ใหญ่โตของเขาทำให้เขามีพละกำลังที่ไม่มีใครเทียบได้มันเป็นการแกว่งที่เรียบง่ายซึ่งเกือบจะเทียบเท่ากับพลังของวิญญาณผู้กล้าทั่วไปที่ปลดปล่อยสมบัติออกไปจากที่นี่เร็วเข้า จู่ๆยักษ์ย้ายสีทองก็ปรากฏตัวขึ้นระหว่างท้องฟ้าและโลกและยักษ์ย้ายที่เกิดขึ้นจากพลังเวทมนต์ที่หลอมรวมเข้าด้วยกันก็พุ่งเข้าใส่ร่างของเลดี้ไอด้วยกำปั้นและพลังอันทรงพลังนั้นก็หยุดการเคลื่อนไหวของอีวอนเดอะเทเรเบิลในทันทีโรมานีกำลังลอยอยู่กลางอากาศในขณะนี้โดยมีแสงเวทมนต์สีทองส่องไปทั่วร่างของเขา ราชาโซโลมอนคุณไม่เข้าใจอยู่เลยเหรอคุณเองก็ไม่เห็นด้วยกับยูด้วยซ้ำแม้แต่คุณก็อยากจะหยุดยูโฆษณา อีวอนเดอะเทเรเบิลตะโกนเสียงดังจมูกของเขาชูขึ้นไปบนท้องฟ้าและพายุที่สามารถทำลายล้างทุกอย่างก็ม้วนตัวอยู่ที่ปลายจมูกของเขาและฟ้าร้องที่อยู่ในนั้นทำให้ผู้คนหวาดกลัวเพียงแค่มองตรงไปที่มัน เมื่อเห็นฉากดังกล่าวสีหน้าของอิสกันดาก็เปลี่ยนไปอย่างมากโซโลมอนนั่นคือสายฟ้าฟาดในระดับเทพเจ้ามีพลังมากพอที่จะทำลายทุกสิ่งแม้ว่าเจ้าและข้าจะรอดชีวิตมาได้คนอื่นๆจะถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยภายใต้การโจมตีนี้ การโจมตีระดับนี้แม้แต่อิสกันดาก็ไม่สามารถหยุดยั้งได้กองทัพของกษัตริย์ของเขาจะดึงทุกคนที่อยู่ในระยะเข้าสู่บาเรียโดยธรรมชาติแม้ว่าจะเป็นไปได้ที่จะป้องกันไม่ให้อีวันเดอะเทเรเบิลทำลายดินแดนโดยรอบแต่ผู้ที่ถูกดึงเข้าไปในนั้นจะยังคงตายภายใต้ฟ้าร้องยิ่งกว่านั้นกองทัพของเขาจะสูญเสียอย่างหนัก เนื่องจากเป็นสายฟ้าฟาดระดับเทพมาตอบโต้ด้วยการโจมตีระดับเทพกันเถอะในแง่ของสมบัติข้าจะไม่แพ้วิญญาณวีรชนคนใดวงแหวนแต่ละวงส่องแสงจางๆอย่างไรก็ตาม Noble Phantasm ของฉันยังไม่ได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์หลังจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวอีวันเดอะเทเรเบิลจะถูกส่งมอบให้คุณเพื่อจัดการกับ ไม่มีปัญหาอิสคอนดาเมื่อได้ยินคำพูดของโรมานีอิสกันดาก็พยักหน้าอย่างมีเลสไนปล่อยให้ฉันจัดการที่เหลือโทนี่อดไม่ได้ที่จะมองไปยังทิศทางของโรมานีในตอนนี้พลังงานที่ปลายจมูกของสัตว์ประหลาดตัวนี้มีมากเกินกว่าระเบิดนิวเคลียร์แล้วคุณมีวิธีจัดการกับมันจริงๆเหรอ ข้าใช้มันมานานแล้วสงสัยข้าใช้ไปคงจะเมื่อยไปหน่อยอย่าลืมจับข้าด้วยโรมานียิ้มแล้วเล็งไปที่อีวันเดอะเทเรเบิล ฟ้าร้องจำนวนมหาศาลรวมตัวกันที่ปลายจมูกของอีวันเดอะเทเรเบิลและด้วยพายุที่น่าสะพรึงกลัวนั้นทำให้เกิดสายฟ้าจำนวนมหาศาลเมื่อมันปะทุขึ้นพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวนี้สามารถกลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้าเขาเช่นเดียวกับที่โทนี่พูด พลังงานที่เขารวบรวมได้ในขณะนี้น่ากลัวยิ่งกว่าระเบิดนิวเคลียร์โฆษณา โรมานี่สูดหายใจลึกแม้ว่าเขาจะเตรียมใจที่จะใช้สมบัติก่อนที่จะมาถึงไซบีเรียแต่เดิมเขาคิดว่าจะต้องจบอีวันเดอะเทเรเบิล ในสถานการณ์ปัจจุบันเขาประเมินว่าหลังจากหักกลบเสียงฟ้าร้องที่น่ากลัวแล้วพลังของ Noble Phantasm จะไม่เหลือมากนัก ท้ายที่สุด Noble Phantasm ที่สามของเขายังไม่ได้รับการเผยแพร่อย่างสมบูรณ์มิฉะนั้นเขาสามารถให้คะแนนอีวันเดอะเทเรเบิลหกร้อยห้าสิบคะแนนได้โดยตรงทำลาย Noble Phantasm ที่สามของกิงซาโลมอนเป็น Noble Phantasm ที่พิเศษมากก่อนหน้านี้อยู่ในมือของกชีอมันกลายเป็นหนึ่งในบาปดั้งเดิมเข็มขัดแสงที่ประกาศจุดจบของมนุษยชาติ มองแวบแรกดูเหมือนรัศมีรอบโลก แต่จริงๆแล้วมันคือชุดของแสงหลายร้อยล้านดวงลำแสงแต่ละลำมีพลังสร้างความเสียหายสูงเทียบได้กับดาบแห่งชัยชนะที่ Noble Phantasm สัญญาไว้โรมานียกมือข้างหนึ่งขึ้นสูงในขณะนี้แต่มีเพียงลำแสงหนึ่งโหลปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า หลังจากยึดแหวนสามวงกลับคืนมาเขาก็ได้อำนาจส่วนหนึ่งกลับคืนมาด้วยแต่เขาก็ยังทำไม่ได้หากต้องการปลดปล่อยสมบัติชิ้นที่สามอย่างสมบูรณ์มีเพียงแสงสิบดวงเท่านั้นเป็นผลมาจากการทำงานหนักในช่วงเวลานี้ โชคดีที่เขาได้ปลดปล่อยพลังของสมบัติออกมามิฉะนั้นเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อเผชิญหน้ากับอีวันเดอะเทเรเบิลในขณะนี้ถูกฟ้าร้องกลืนกิน ส่วนที่เหลือของไซบีเรียไม่ต้องการเงาของคุณ ทันใดนั้นอีวันเดอะเทเรเบิลก็ปล่อยเสียงคำรามออกมาอย่างมากมายและเสียงฟ้าร้องที่มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นในทันทีเกิดเป็นลำแสงแห่งฟ้าร้องและสายฟ้าที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งพุ่งเข้าหาทุกคอนอ แม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็เพียงพอแล้วอีวันเดอะเทเรเบิลแสงที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ Noble Phantasm ของฉัน Noble Phantasm ครั้งที่สามเวลาเกิดมาเพื่อแก้ไขภาพสี่เหลี่ยมอาซอเมเดเซลมอฮิส แสงที่พร่างพราวอย่างหาที่เปรียบมิได้กำลังพลีบานในขณะนี้แสงฟ้าร้องอันรุนแรงที่กระตุ้นโดยอีวันเดอะเทเรเบิลยังคงเป็นแสงที่ตกอยู่ภายใต้การแนะนำของโรโมนีภายใต้การปะทะกันของทั้งสองโลกทั้งโลกตกตะลึง ฉากในตอนนี้เรากับสงครามระหว่างเทพเจ้าที่ลงมาจากท้องฟ้ากับสัตว์ประหลาดที่ทำลายล้างโลกภายใต้การเพชินหน้าระหว่างทั้งสองแม้แต่อิสกันดาผู้พิชิตก็ดูไม่เด่นในบรรดาภาพทั้งหมดบนดินแดนแห่งบีเรียมีเพียงอีวันเดอะเทเรเบิลและโรโมนีเท่านั้นที่ยังคงอยู่ มันเป็นเพียงการปะทะกันของไม่กี่ลมหายใจแต่ดูเหมือนว่าหนึ่งศตวรรษผ่านไปเมื่อแสงหายไปและทุกอย่างกลับสู่ความสงบร่างที่เหมือนภูเขาของอีวันเดอะเทเรเบิลก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยโรมานี่ยังรู้สึกอ่อนล้าอยู่ในขณะนี้และเขายังคงล้มลงในอากาศโดยตรงเขาไม่สามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ในขณะนี้และเขาไม่สามารถแม้แต่จะลอยตัวได้ Noble Phantasm ครั้งที่สามเวลาแห่งการเกิดมาถึงแล้วเพื่อแก้ไขปรากฏการณ์ทั้งหมดนั่นคือ Noble Phantasm of Illusion ของ King Solomon ซึ่งเป็น Noble Phantasm of Original Sin ที่สร้างขึ้นโดย Mephisto King Gesher ซึ่งครอบครองร่างกายของเขาในเวลานั้น Noble Phantasm ตัวที่สามของจริงนั้นน่ากลัวกว่าตัวที่แรกในตอนนี้แต่โรมานียังใช้งานไม่ได้ขณะที่โรมานี่ตกอย่างอิสระร่างสีแดงก็ปรากฏขึ้นข้างๆเขาอย่างรวดเร็วจับตัวโรมานี่ที่อ่อนแอโดยตรงพูดตามตรงคุณทำให้ความรู้ความเข้าใจของฉันสดชื่นทุกครั้งคุณคิดว่า หามันจำเป็นสำหรับฉันที่ต้องทำอะไรสักอย่างไหมชุดเกราะต่อต้านโซโลมอนโฆษณา ฟังคำพูดของโทนี่โรมานี่แค่ยิ้มและไม่ตอบและเขาไม่สนใจเรื่องนี้การพัฒนาชุดเกราะป้องกันของโทนี่ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่มันแต่เป็นวิธีจัดการกับเหตุการณ์พิเศษอย่างชุดเกราะต่อต้านฮักแม้จะยังทำได้ไม่ดีเท่าฮักตัวจริง ดังนั้นตามจริงแล้วเกราะป้องกันของโทนี่โดยพื้นฐานแล้วไม่สามารถต้านทานใครได้เลยนับประสาอะไรกับโรมานี่ในฐานะราชาโซโลมอนผู้รอบรู้และทรงพลังเขาเลือกบีโต้ให้น่าทึ่งในจินตนาการของเขา แม้ว่าโทนี่จะเป็นอัจฉริยะแต่การพัฒนาเกราะป้องกันกลับได้กว่าบรูซเวนข้างบ้านจริงๆชุดเกราะต่อต้านซีรีส์ที่เขาพัฒนาขึ้นนั้นมีความแม่นยำจากชุดหนึ่งไปยังอีกชุดหนึ่งแล้วเขาเป็นพ่อของสิ่งนั้นล่ะเป็นไปตามคาดของราชาผู้โด่งดังระดับโลก ราชาโซโลมอนและราชาผู้พิชิตขณะที่โทนี่นำโรมานี่ลงมาที่พื้นเสียงที่ทุ้มและสง่างามก็ดังขึ้นช้าๆต่อหน้าทุกคนร่างที่ดูเหมือนนอสัตว์ประหลาดยืนอยู่ถือคทาที่มีแสงวาบอยู่ในมือและสวมมงกุฎสัญลักษณ์สถานะบนหัวของเขานี่คือใบหน้าที่แท้จริงของราชาแห่งไซบีเรียอีวันเดอร์ เทเรเบิล ร่างกายที่เหมือนภูเขาก่อนหน้านี้คือสมบัติของเขาและชื่อของมันคือสัตว์ร้ายที่ติดตามการเดินทางของฉัน ในสถานะสูงสุดพลังของมันสามารถไปถึงสมบัติสยองขวัญระดับ S ในความเป็นจริงในการเผชิญหน้ากับกษัตริย์ซิโลมอนอีวันเดอร์เทเรเบิลไม่ได้เปิดเผยพลังทั้งหมดของสมบัติของเขาตั้งแต่ต้นจนจบตามคำพูดของเขาไซบีเรียของเขาไม่ต้องการโรมานีและคนอื่นๆแต่นี่คือไซบีเรียของเขาเสมอโฆษณาหากเขาเปิดเผยพลังที่สมบูรณ์ที่สุดของสมบัติโดยตรงไซบีเรียของเขาก็จะเผชิญกับหายนะเช่นกันแม้ว่าเขาจะนำหายนะมาสู่ไซบีเรียแล้วเมื่อ เขาใช้สมบัติแปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ย้าย อีวันเดอร์เทเรเบิลคุณทำอะไรกับไซบีเรียทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ทันใดนั้นซัฟก็เดินไปหาอีวานผู้น่ากลัวจ้องตรงไปที่สัตว์ประหลาดตรงหน้าเขาและเริ่มตั้งคำถามคนไม่เคารพเมื่อถามคำถามอื่นๆคุณควรใช้น้ำเสียงที่ให้เกียรติมากกว่านี้และในขณะเดียวกันคทาในมือของอีวานเดอร์เทเรเบิลกระแทกลงบนพื้นรักษาท่าทางมีเกียรติ ในพริบตาเดียวแรงกดดันราวกับภูเขาก็โถมเข้าใส่ร่างของซัฟในขณะนี้ซัฟรู้สึกเพียงว่ากระดูกของเขากำลังร้าวแต่เขาไม่ได้คุกเข่าลงเพราะแรงกดดันมหาศาลแต่ฝืนยืนขึ้นด้วยแรงกดดันและความแข็งแกร่งในการต่อสู้นี้แม้ว่าหลังจะงอเล็กน้อยแม้ว่าใบหน้าจะดูน่าเกลียดไปหน่อยแต่เขาจะไม่มีวันยอม กัปตันอเมริกาซัฟโรเจอร์อาจไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำให้เขายอมจำนนจริงๆร่างกายนั้นเหนือกว่าคนธรรมดาและเจตจำนงของมันก็เหนือกว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำเขาเป็นนักรบที่น่ายกย่องจริงถ้าเขาอยู่ในยุคที่เราอยู่เขาก็ต้องได้รับการขนานนามว่าเป็นวีรบุรุษเผชิญหน้ากับชายผู้กล้าหาญที่เขาเชื่อนอิสกันดาไม่เคยตระหนี่กับการสรรเสริญถูกต้องทำตัวแข็งกร้าวว่าต่อหน้าอยู่ต่อไปถ้าคุณไม่ใช่อาชญากรที่ก่อกวนไซบีเรียอยู่อยู่จะให้รางวัลคุณอย่างแน่นอนอีวันเดอะเทเรเบอร์มองไปที่สตีลและพยักหน้ารายงานชื่อของคุณ Warriors of the Far Land โฆษณาซัฟโรเจอร์และคุณอีวานผู้น่ากลัวตอบคำถามของฉันด้วยซัฟยังคงถามเฟิงโดยไม่เกรงกลัวใดๆอีวันเดอะเทเรเบอร์เงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นค่อยๆพูดว่าอยู่ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องตอบคำถามใดๆของคุณนี่คือไซบีเรียของยูซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของยูเมื่อเกือบห้าร้อยปีที่แล้วอยู่ได้ก็อบกู้ผืนดินผืนนี้และในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนแปลงผืนดินผืนนี้และเจ้าได้ทำลายความสงบสุขและความปรองดองแห่งไซบีเรียของยูพอเถอะ ตอนนี้ยูเลจะลงโทษคุณในดินแดนของยูคำพูดของจักรพรรดิถือเป็นเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะเป็นคนของไซบีเรียหรือไม่ก็ตามคุณก็ไม่สามารถต้านทานได้ฟ้าร้องน่ากลัวประตูออกจากร่างของฟ้าน ไหลดีอีกครั้ง นอกจากนี้ชาวฮาวในเวลานี้จู่ๆร่างหนึ่งก็พุ่งมาตรงหน้าซัฟและในขณะเดียวกันก็ผลักซัฟที่เผชิญหน้ากับอีวานผู้น่ากลัวออกไปเมื่อเขายืนอยู่ที่นี่ลมที่แผดเผาในทะเลทรายก็พัดขึ้นทันทีน้ำแข็งและหมีโดยรอบก็เปลี่ยนไปในขณะนี้อิสกันดาดึงทุกอย่างเข้ามาในพื้นที่จินตนาการของเขานั่นคือเข้าสู่ Noble Phantasm ของเขาด้วยวิธีนี้สถานที่นี้ไม่ใช่ดินแดนที่คุณปกครองอีวานผู้น่ากลัวที่นี่อิสกันดาหัวเราะและมองดูชายผู้สูงศักดิ์และแข็งแรงกว่าตนตรงหน้าเสียงที่กล้าหาญของเขาในตอนนี้ดังก้องไปทุกที่ ที่แห่งนี้เป็นทุ่งที่เต็มไปด้วยพันธมิตร พี เอส ผู้เขียนมีอาการอาหารเป็นพิษฉันขอโทษที่มีการอัปเดตเพียงรายการเดียวในวันนี้และฉันจะอัปเดตอย่างช้าที่สุดภายในสามวันฉันอยากจะขอโทษทุกคนอีกครั้งฉันไม่คิดว่าจะกินมันฝรั่งและอาหารเป็นพิษ ทรายสีเหลืองทอดยาวและกองทัพอันยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายตาของทุกคนฉากนี้ดูกี่ทีก็สะเทือนใจราชาผู้พิชิตอิสกันดากำลังขี่ม้าตัวโปรดของเขาในขณะนี้ด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจตลอดไปในทะเลทรายแห่งนี้ทหารทุกคนยืนหยัดอย่างภาคภูมิไม่ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้าศัตรูแบบไหนพวกเขาจะไม่กลัว ตราบใดที่ราชาของพวกเขายังอยู่ข้างหน้าตราบใดที่ราชาของพวกเขายังคงรุกคืบพวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อเพื่อพิชิตดาบของราชา เพื่อนร่วมชาติของฉันต่อหน้าเราคือราชาแห่งไซบีเรีย มหาอำนาจในตำนานที่อยู่รอดมาเกือบห้าร้อยปีอิสกันดาจ้องมองอีวานผู้น่ากลัวที่มีรูปร่างเหมือนสัตว์ประหลาดต่อหน้าเขานักรบถึงเวลาแล้วที่จะแสดงอำนาจของเราเผชิญหน้ากับทรราชผู้ปกครองไซบีเรียและพิชิตได้มากเท่าที่คุณต้องการโอ้ ในเวลานี้อิสกันดาตะโกนอย่างอึกทึกครึกโครมในการสังหารพุ่งไปที่แนวหน้าและทหารที่อยู่ข้างหลังเขาไม่ถอยพุ่งเข้าหาอีวันเดอร์เทเรเบิลในระยะไกลในขณะนี้พวกเขาเผชิญหน้าเพียงคนเดียวแต่ใบหน้าของทุกคนมีศักดิ์ศรีมากกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับ Black Dogs อีวันเดอร์เทเรเบิลยังเป็น Lord of the Overlord ที่มีกองทัพที่ทรงพลังแต่ความสามารถส่วนตัวของเขานั้นเหนือกว่ากองทัพของเขาเองมากหากโรมอนีไม่ได้ใช้สมบัติชิ้นที่สามเพื่อล้มเขาให้จมลงไปอย่างที่เขาเป็นอยู่ร่างกายที่เหมือนภูเขาของเขาก็เพียงพอที่จะบดขยี้วิญญาณผู้กล้าส่วนใหญ่ในกองทัพของกษัตริย์ ยุคของยูเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังตกดินเมื่อเผชิญหน้ากับกองทัพที่ทรงพลังเช่นนี้มีเพียงคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเราและไม่มีแม้แต่เจ้าเกอที่คอยปลอบประโลมและโดดเดี่ยวอยู่รอบๆอีวันเดอร์เทเรเบอร์มองไปที่นักฆ่าที่กำลังมากองทัพที่มีเสียงฟ้าร้องแวบวาบอยู่บนตัวอย่างไรก็ตาม ยูยังคงยืนอยู่ที่นี่ขอเพียงให้มาเข้ามาราชาผู้พิชิตต่อสู้กับยูแสดงชัยชนะและความเย่อหยิ่งของคุณโฆษณายูจะให้เจ้าดูว่าจักรพรรดิมีประวัติศาสตร์อย่างไร ในขณะนี้แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็แผ่ขยายไปทั่วโลกแรงกดขี่ที่รุนแรงทำให้ทหารหลายหมื่นคนต้องคุกเข่าลงทีละคนและบางคนถึงกับทรุดลงกับพื้นไม่สามารถลุกขึ้นได้ ไม่ใช่แค่จ่าที่อยู่ภายใต้คำสั่งของอิสคอนดาเท่านั้นแต่ฮักที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ก็เคลื่อนไหวไม่ได้ในเรื่องนี้พวกเขาทำได้เพียงจ้องไปที่อีวันเดอร์เทเรเบอร์ต่อหน้าเขาอย่างดุร้ายและส่งเสียงคำรามอย่างไร้พลัง อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้อิสกันดาและนายพลที่มีชื่อเสียงและที่ปรึกษาทางทหารรวมทั้งโรมานีซัฟและโทนี่ยังคงยืนตัวตรง ในบรรดาคนเหล่านี้คาดว่าโทนี่มีความยากลำบากเล็กน้อยแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถยืนหยัดต่อไปได้แม้ว่าในขณะนี้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แม้ว่าเขาจะสวมชุดต่อสู้เหล็กก็ตามนี่คือการปราบปรามจากกฎทั้งวิทยาศาสตร์และเวทมนต์ก็ไม่สามารถต้านทานประวัติศาสตร์ของกฎได้ ในช่วงเวลาที่อีวันเดอะเทเรเบอร์ปกครองดินแดนไซบีเรียเพื่อที่จะครอบครองขุนนางที่ต่อต้านเขาเขาโหยหาสิทธิ์อันสมบูรณ์ในการเชื่อฟังซึ่งเป็นอำนาจที่เขาครอบครองทรงพลังมาก แม้แต่วิญญาณของวีรบุรุษก็สามารถถูกระงับได้ทั้งนักมายากลและนักมายากลแห่งแคมาทอชไม่สามารถต้านทานพลังแห่งความหวาดกลัวได้ผู้ที่มีความเป็นผู้นำในระดับหนึ่งเท่านั้นที่สามารถต้านทานอำนาจของมหาอำนาจได้ อิสกันดาในฐานะราชาผู้พิชิตและเจ้าเหนือหัวความเป็นผู้นำของเขาคือระดับสูงสุดที่มนุษย์จะบรรลุได้ ดังนั้นเขาจะไม่รู้สึกอึดอัดแม้ต้องเผชิญกับพลังที่ทรงพลังมากสำหรับโทนี่และซัฟเดิมทีพวกเขามีความสามารถในการเป็นผู้นำถ้าพวกเขาถูกวางไว้ในสมัยโบราณมันก็โอเคที่จะเป็นกษัตริย์ของประเทศ บุคลิกของโทนี่ทำให้ความเป็นผู้นำของเขาลดลงไปมาก ดังนั้นเมื่อเทียบกับซัฟเขาเผชิญหน้าคนที่มีอำนาจได้ยากกว่ามากโฆษณา ในช่วงเวลาต่อมายูวันเดอะเทเรเบอร์พุ่งเข้าใส่อิสคอนดาและวิญญาณผู้กล้าของเขาด้วยเสียงฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวเขาเป็นเหมือนกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ที่ต่อสู้กับชีวิตของเขาในขณะนี้ดังที่พระองค์ตรัสว่าคนรุ่นของพระองค์ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับวิญญาณวีรชนที่ทรงพลังมากมายรวมถึงราชาที่ทรงพลังอย่างอิสกันดาแม้ว่าเขาจะมีร่างกายที่เหมือนสัตว์ประหลาดแต่เขากลับรู้สึกไร้พลัง ในขณะนี้จักรพรรดิสายฟ้าผู้โดดเดี่ยวและดูเหมือนสัตว์ประหลาดได้แสดงวิถีแห่งราชาของเขาโดยใช้การโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เกิดฟ้าร้องครั้งแล้วครั้งเล่าและปกป้องศักดิ์ศรีของเขาในฐานะราชานี่คือจุดสิ้นสุด อีวันเดอะเทเรเบิลเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำในขณะนี้เขามองไปที่ดาบไซปรัสที่พุ่งเข้ามาหาเขาน้ำเสียงของเขามีความเศร้าอยู่บ้างแต่ไม่มีความเสียใจหรือความกลัวเลย ในขณะที่เขาขึ้นเป็นจักรพรรดิเขาได้คิดเกี่ยวกับจุดจบของตัวเองแล้วและการที่เขาสามารถตายในสนามรบในบั้นปลายชีวิตของเขาอาจเป็นจุดจบที่ดีสำหรับเขาขอดอกไม้พศเลือดสาด อิสคอนดาแทงทะลุหน้าอกของตันเดมเพอร์ด้วยดาบและวิญญาณผู้กล้าคนอื่นๆก็หยุดการเคลื่อนไหวของพวกเขาในขณะนี้พวกเขารู้ว่าพวกเขาชนะแล้วในเวลานั้นพวกเขาวางอาวุธเพื่อแสดงความเคารพต่อศัตรู เมื่อมองไปที่ชายผู้กล้าหาญและหยาบกร้านตรงหน้าเขาอีวันเดอะเทเรเบิลถอยหลังไปสองสามก้าวปล่อยให้ดาบแห่งไซปรัสออกจากร่างของเขาจากนั้นเขาก็พูดช้าๆฉันพอใจกับการมาที่นี่ แต่ในใจของฉันแต่ฉันมีข้อสงสัยบางอย่างและฉันต้องการถามชายคนนั้นบางทีอยู่อาจจะจงใจไปหน่อยไปให้พ้นราชาผู้พิชิต โฆษณาเขาจะให้คำตอบกับคุณหลังจากตอบกลับง่ายๆอิสกันดาก็วางอาวุธของเขาถอยไปสองก้าวและไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้ต่อไปในความเป็นจริงการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อเห็นฉากดังกล่าวสตีฟอร์ดไม่ได้ที่จะพูดว่าพนะท่านอิสกันดา ในความคิดของเขาแม้ว่าอีวันเดอะเทเรเบิลจะเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำแต่เขาก็ไม่ได้สูญเสียพลังในการต่อสู้ไปหากเขาต้องการทำอะไรสักอย่างสิ่งต่างๆอาจเปลี่ยนไป สำหรับราชาไม่ว่าเขาจะเป็นทรราชหรือคนโง่ในชาติที่แล้วทุกคนควรเคารพอิสกันสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วหันกลับมามองซัฟและเขาเพิ่งจะเดินทางแสวงบุญครั้งสุดท้ายสงครามสิ้นสุดลงแล้วใช่สงครามสิ้นสุดลงแล้ว ปรากฏตัวด้วยร่างกายเหมือนภูเขาถูกโรมอนีกษัตริย์โซโลมอนยิงล้มลงพร้อมกับสมบัติก้าวไปข้างหน้าในฐานะราชาองค์สุดท้ายของไซบีเรียเผชิญหน้ากองทัพไร้เทียมทานของอิสกันดา ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรมาก่อนเขาก็ยังเป็นราชาแห่งแผ่นดินนี้ในขณะนี้เขาล้มเหลวแต่เขาจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งสุดท้ายในฐานะราชาและออกทัวร์ครั้งสุดท้ายหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งซัฟก็พยักหน้าจากนั้นก็ยืนนิ่งจ้องมองจักรพรรดิที่เหมือนสัตว์ประหลาด ในขณะนี้อีวันเดอะเทเรเบอร์มองไปที่ชายผมสีเงินที่อยู่ข้างๆโทนี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากนั้นจึงก้าวเท้าของเขาเองไป ราชาโซโลมอนเมื่อเดินไปหาโรมอนีทุกย่างก้าวดูหนักหนามากอีวันเดอะเทเรเบอร์พูดขณะเดินโดดเดี่ยวห่างเหินดูร้ายใจดีดุร้ายชอบกดขี่ข่มเหงเรียบง่ายเข้มข้นชัดเจนอยู่มีความฝันอันยาวนานมาก ฝันว่าดินแดนแห่งไซบีเรียเต็มไปด้วยความสุขอยู่ต้องเหนื่อยแน่ที่มีจินตนาการที่ไม่สมจริงเช่นนี้เพราะตลอดหลายยุคหลายสมัยการปกครองของดินแดนไซบีเรียนั้นโหดร้ายมากอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ความผิดของผู้คน แต่เดิมทีโลกนี้ไม่มีอาหารไม่มีทางอยู่รอดมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ทุกสิ่งผิดพลาด ยิ่งอีวันเดอะเทเรเบิลก้าวเท้ามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งยืดตัวตรงมากขึ้นเท่านั้นกษัตริย์องค์หนึ่งมองดูกษัตริย์อีกองค์สิบทรราชแห่งไซบีเรียจินตนาการถึงหมู่บ้านโซโลมอนที่เหมือนเทพเจ้าทรายสีเหลืองห้าสองสามหายไปและอีวานผู้น่ากลัวดูเหมือนจะเดินผ่านโลกทั้งใบข้ามทะเลทรายและยืนอยู่ท่ามกลางพายุหิมะที่ส่งเสียงหวีดหวิวเขายืนอยู่ต่อหน้าโรมานีแม้ว่าใบหน้าของเขาจะเหมือนสัตว์ประหลาดอยู่แล้วก็ตามโดยไม่แสดงออกใดๆแต่ในเวลานี้ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงความเคารพที่เขามีราชาแห่งปัญญาราชาแห่งเวทมนต์ ราชาแห่งราชันราชาโซโลมอนผู้ได้รับการยกย่องนับไม่ถ้วน ในฐานะผู้ปกครองโลกนี้ฉันขอถามเธอด้วยความเคารพและนอบน้อมในเวลานี้โปรดตอบอยู่ด้วยความจริงใจเมื่อมองไปที่อีวันเดอะเทเรเบิลที่ฟกช้ำต่อหน้าเขาโรมอนีก็ถอนหายใจและจากนั้นใบหน้าของเขาก็จริงจังในทันทีเพราะนี่คือการประชุมของราชาหลังจากนั้นไม่นานเสียงของโรมอนี ก็ดังขึ้นช้าๆขอโทษด้วยอีวันเดอะเทเรเบิลฉันจะให้คำตอบหลังจากที่ฉันหมดปัญญาแล้วโฆษณาสิ่งที่ you ทำถูกต้องหรือเปล่าการรวมกันของสัตว์ประหลาดและมนุษย์ได้หล่อหลอมโลกนี้ทำให้มนุษย์สามารถเปลี่ยนเป็นยอเกิดและมีชีวิตรอดได้แม้ว่าจะโหดร้ายและกดขี่ข่มเหงแต่ฉันก็ยังช่วยโลกนี้ไว้ ขอให้ผู้คนที่สืบเชื้อสายมาจาก you ส่งคำอธิษฐานถึง you และ you สัญญากับเขาและด้วยเหตุนี้จึงเริ่มการเดินทางตอนนี้ฉันประสบกับความล้มเหลวอยู่ไม่มีความเสียใจหรือความขุ่นเคืองแต่เพียงอยากรู้ว่าในสายตาของคุณในสายตาของกษัตริย์โซโลมอนโลกที่ you สร้างขึ้นนั้นถูกต้องหรือไม่โรมานีหรือกษัตริย์โซโลมอนมองดูทรราชที่อยู่ตรงหน้าเขาสายตาของเขาไม่เปลี่ยนไปเลยไม่มีอะไรที่ถูกต้องแน่นอนในโลกนี้สำหรับไซบีเรียที่คุณปกครองสิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องคุณโลกที่ถูกสร้างขึ้นก็ถูกต้องเช่นกันสิบเจ็ด ถูกต้องแม้ว่าไซบีเรียภายใต้การปกครองของอีวันเดอะเทเรเบิลจะปฏิบัติตามกฎอาหารที่เข้มข้นแต่ถ้าไม่ใช่เพราะการตัดสินใจของเขาเมื่อ สี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อนโลกคงถึงกาลอสานไปนานแล้วทั้งยอเกอร์ที่ยอมจำนนต่อการปกครองของเขาหรือยอเกอร์ของกองทัพวายร้ายไม่มีคุณสมบัติที่จะมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันสำหรับอาณาจักรที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งนี้อีวันเดอะเทเรเบิลเป็นทั้งทรราชและผู้กอบกู้ หลังจากได้ยินคำตอบนี้อีวันเดอะเทเรเบิลก็แสดงความรู้สึกโล่งใจทันทีเขาเงยหน้าขึ้นและมองดูท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยหิมะในไซบีเรียฮิฮิเป็นเช่นนี้ ดังนั้นโลกที่คุณอาศัยอยู่จะต้องเป็นโลกที่สวยงามถ้าฉันรู้เรื่องนี้ฉันคงไปสำรวจด้วยตัวเองอย่างน้อยฉันก็ได้ดูทิวทัศน์ข้างนอกหลังจากสิ้นเสียงร่างของอีวันเดอะเทเรเบิลก็สลายไปในทันทีในที่สุดทุกอย่างก็ลือลั่นโฆษณาก่อนที่ซัฟจะทันได้เอ่ยคำว่าจบแล้ววะพื้นใต้เท้าของพวกเขาก็สั่นอีกครั้งที่มาของแผ่นดินไหวคือต้นไม้ยักษ์ย้ายสูงตระหง่านนั่นโทนี่หันกลับมาอย่างรวดเร็วสายตาจับจ้องไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่เชื่อมต่อท้องฟ้า โรมานีขมวดคิ้วในขณะนี้ราวกับว่าทั้งจักรวาลปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาการบีบบังคับราวกับพระเจ้าเล็ดลอดออกมาจากเขาเขาจ้องมองที่สัตว์ระยักษ์สูงตระหง่านในขณะนั้นร่างกายของเขาเปล่งแสงดาวจางๆในขณะนี้เขาลืมตาเฉียบพลันระดับ S ของเขาเขากำลังสังเกตแผนผังเกมที่สูงตระหง่านและเขาต้องการดูอย่างระมัดระวังว่าใครเป็นผู้กระตุ้นสิ่งต่างๆจำนวนมหาศาล ต้นไม้ลวงตามีพลังเวทมนต์แห่งยุคแห่งเทพเจ้ามากพอที่จะทำลายล้างโลกทั้งใบหากต้นไม้นั้นไม่ถูกทำลายไม่เพียงแต่ดินแดนแห่งไซบีเรียเท่านั้น แต่โลกภายนอกก็จะถูกล้างผลาญด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ด้วยโรมานีแสงดาวบนร่างของเขาค่อยๆถูกยับยั้งและดวงตาของเขาก็กลับมาเป็นปกติในขณะนั้นเองเขาเห็นอนาคตซึ่งเป็นโลกที่ถูกทำลายแต่นอกเหนือจากนั้นยังมีอนาคตอีกถ้าอย่างนั้นคุณรออะไรอยู่โค่นต้นไม้ใหญ่นั่นทิ้งไปสักต้นดีไหมหรือว่ามันจะจัดการยากโทนี่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อได้ยินเช่นนี้โรมานีส่ายหัวแล้วพูดว่าด้วยต้นไม้แฟนตาซีโลกนี้มีอยู่จริงรวมถึงยอกเกอร์ที่เราเห็นระหว่างทางด้วย พวกมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆและเมื่อต้นไม้แฟนตาซีถูกทำลายโลกก็จะถูกทำลายจะหายไปและทุกชีวิตในโลกนี้จะหายไปสีหน้าของซัฟกลายเป็นอัปลักษณ์ในทันทีทันใดกล่าวคือถ้าเราต้องการโค่นต้นไม้ใหญ่ต้นนี้และกอบกู้โลกของเรา เราต้องละทิ้งผู้คนทั้งหมดในโลกนี้หรือไม่แม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อกับยอกเกอร์มากนัก แต่ซีก็มองว่าพวกเขาเป็นมนุษย์เหมือนตัวเขาเองโดยเฉพาะแพซซีที่เคยช่วยชีวิตพวกเขาจากฝูงสัตว์ที่ส่งเสียงคำรามในเวลานั้นพวกเขาเป็นเพียงคนแปลกหน้าสำหรับแพซซี่โฆษณา การทำลายต้นไม้ในจินตนาการนั้นเท่ากับการฆ่าผู้คนในดินแดนแห่งนี้ซัฟจะยอมรับได้อย่างไรโทนี่ไม่สามารถตัดสินใจได้ในขณะนี้เขาไม่เคยเผชิญกับทางเลือกเช่นนี้มาก่อนในขณะนี้โรมานีค่อยๆลอยขึ้นและแหวนที่แปดในมือของเขาเปล่งแสงเปลวไฟจางๆในเมื่อคุณไม่สามารถตัดสินใจได้ ดังนั้นให้ฉันทำลายต้นไม้ในจินตนาการนี้การดำรงอยู่นั้นถูกต้องเพราะพวกเขารอดชีวิตอย่างไรก็ตามไม่มีความถูกต้องสมบูรณ์ในโลกนี้และอีวันเดอะเทเรเบิลก็เข้าใจความจริงข้อ ห้าจุดหนึ่ง ก่อนที่เขาจะหายตัวไปโรมานี่ซัฟตะโกนแต่ไม่ได้พูดอะไรอีก เขาเข้าใจสิ่งที่โรมานีพูดและรู้ว่าทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้คือทำลายต้นไม้แฟนตาซี แต่เขาก็ทนไม่ได้เอ็กโรมานี่บินตรงไปที่ต้นไม้แฟนตาซีทันทีและเมื่อเขาเข้าไปใกล้ต้นไม้แฟนตาซีในที่สุดเขาก็รู้ว่าไอ้โง่คนไหนที่เปิดใช้งานต้นไม้แฟนตาซี คนงี่เง่าคนนี้คือโมดูผู้ชายคนนี้ใช้เวทมนต์ต่อที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพื่อโจมตีต้นไม้แฟนตาซีและต้องการทำลายมันเป็นผลให้พลังของเขากลายเป็นการหล่อเลี้ยงต้นไม้แฟนตาซีแทนโรมานีส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้โบกมือเบาๆและใช้พลังเวทดึงโมดูไปที่ด้านข้างของเขาและจากนั้นเปลวเพลิงอันน่าสยดสยองกำลังลุกไหม้ในขณะนี้และโลกทั้งใบก็ค่อยๆกลายเป็นภาพละวะ งตา เมื่อเปลวเพลิงเผาไหม้ต้นไม้ในจินตนาการโลกพิเศษแห่งนั้นไซบีเรียที่ปกครองโดยอีวานผู้น่ากลัวก็ดับลงเช่นกันและไซบีเรียทั้งหมดก็เปลี่ยนกลับเป็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมและมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ดูเหมือนจะมีความฝันที่ยาวนานและยาวนาน สำหรับวิธีที่ผู้นำระดับสูงของประเทศของพวกเขาจะพบปัญหากับชินและสภาความมั่นคงโลกมันไม่เกี่ยวอะไรกับโรมานีและคนอื่นคนอื่นหลังจากสงครามจบลงทุกคนก็แยกย้ายกันไปซัฟโทนี่และด็อกเตอร์ แบนเนอร์พวกเขาทั้งสามไม่รู้สึกดีใจเลยแม้แต่น้อยหลังจากได้รับชัยชนะแต่พวกเขากลับรู้สึกผิดไม่มีใครรู้เรื่องนี้แต่พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาเอาชีวิตของยอกเกอร์ทั้งหมดเป็นต้นเหตุไซบีเรียก็รับคืนสู่สภาพเดิมในราคาเท่านั้น อย่างไรก็ตามเดิมทีพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดาและคาดว่าพวกเขาจะสามารถหลุดพ้นจากภาวะตกต่ำได้หลังจากระยะเวลาหนึ่ง สำหรับผู้ชายคนนั้นโมดูพลังเวทมนต์ของเขาเกือบจะถูกดูดหายไปโดยต้นไม้แฟนตาซีและโรมอนีไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ความสนใจกับผู้ชายที่บ้าบิ่นคนนี้ ดังนั้นเขาจึงเปิดพอร์ทัลและโยนเขาไปที่แคมาทอสและมันก็จบลงที่เหลือปล่อยให้อินเชนวันจัดการเอง หลังจากการสู้รบอิสคอนดากลับไปที่แคดีอาโดยตรงและเนื่องจากหน่วยสืบราชการลับที่ชีรวบรวมได้ผู้บริหารระดับสูงของประเทศเอ็มจึงให้ความสำคัญกับเขามาก หากมีการจำแนกประเภทของคนที่พิเศษอย่างชัดเจนอิสคอนดาจะอยู่ในระดับสูงสุดอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเขาไม่ได้อยู่คนเดียวภายใต้คำสั่งของเขายังมีกองทัพผู้ก่อการร้ายที่ประกอบด้วยผู้คนหลายหมื่นคนทหารชั้นยอดทุกคนต้องแข็งแกร่งการดำรงอยู่เช่นนี้สามารถโค่นล้มประเทศได้ด้วยคนเพียงคนเดียวโฆษณา แน่นอนว่าโรมอนีก็ได้รับความสนใจเช่นกันเพราะชุดต่อสู้เหล็กของโทนีบันทึกการต่อสู้ระหว่างทุกคนกับอีวอนเดอะเทเรเบิลบนดินแดนไซบีเรียหลังจากดูวิดีโอนี้นิกฟิวรีรู้สึกหดหู่ใจทันที เขารู้สึกว่าอเวนเจอร์ที่เขาพยายามอย่างหนักในการสร้างดูเหมือนจะไม่มีผลมากนัก โชคดีที่ตอนนี้โรมานี่เป็นสมาชิกของอเวนเจอร์ไม่เช่นนั้นเขาคงตายเพราะอาการออทิสติก พลังของอีวันเดอะเทเรเบิลมากพอที่จะทำลายล้างประเทศหนึ่งได้แต่โรมานีเผชิญหน้ากับมันโดยตรงและถึงกับยิงชายที่มีรูปร่างเหมือนสัตว์ประหลาดคนนั้นโดยตรงตำนานของกษัตริย์โซโลมอนดูเหมือนจะไม่ง่ายเหมือนในบันทึก เขายังจำได้ว่าโซโลมอนเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าหลังจากที่เขารวบรวมแหวนทั้งหมดและได้พลังกลับคืนมาแล้ว ความแข็งแกร่งของเขาจะเทียบเท่ากับกัปตันมาเวนแต่เท่าที่ดูตอนนี้ความแข็งแกร่งของโรมอนีไม่ได้อ่อนกว่าแคปเทนมาเวลมากนัก หากคุณเพิ่มเปลวไฟที่ร้อนเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์แม้แต่กัปตันมาเวนก็อาจไม่สามารถเอาชนะราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่ง สามพัน ปีผู้นี้ด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมพูดตามตรงนิกฟิวรีไม่ชอบสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาแต่ถ้ามันอยู่เหนือการควบคุมของเขาจริงๆเขาต้องหาวิธีจัดการกับมัน ราวกับว่าคุกพิเศษถูกสร้างขึ้นบนเรือบรรทุกเครื่องบินอวกาศเพื่อจัดการกับเฮาและการตกอย่างอิสระที่ระดับความสูง เก้าพัน เมตรยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากแม้ว่าผู้ที่เคยสัมผัสกับเกมเบื้องสูงในตอนนั้นจะไม่ใช่เฮาแต่เป็นทอทงออ่างรอเรือทันทคาต หลังจากกลับจากดินแดนไซบีเรียโรมานีก็ได้รับข่าวดีสองประการหนึ่งคือนางกล่าวมอบทั้งหมดให้กับคดีเพื่ออธิษฐานขอชีวิตที่ยืนยาว โรมานีไม่สนใจเกี่ยวกับมือและทักษะของเขาเลยแต่จอกศักดิ์สิทธิ์และวิธีการอัญเชิญอัสโมเดียสยังคงมีความสำคัญมากท้ายที่สุดแล้วทั้งสองสิ่งนี้สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขาได้โฆษณาไม่จำเป็นต้องพูดว่า Heroic Spirit ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเขาก็มีพละกำลังที่ดีอย่างน้อยก็ไม่อ่อนแอว่าซัฟ และอัสโมเดียสซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เสาหลักสูงสุดเมฟิสเตอร์ผู้รับผิดชอบบาปมหันเจ็ดประการของตัณหามีสามหัวบนร่างกายของเขาคือหัวของวัวหัวของคนและหัวของแกะผู้มีเพียงเคียนเท่านั้นที่ถือปืนยาวอยู่กับตัว เขาสามารถสอนคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์เรขาคณิตและงานฝีมือเขาสามารถให้ความรู้และทำให้ผู้คนไม่สามารถพิชิตได้เขาสามารถเปิดเผยตำแหน่งของสมบัติและปกป้องพวกมันได้ ดังนั้นหลังจากที่โรมานี่รู้เรื่องนี้เขาจึงเรียกแอดโมเดอุสทันทีในฐานะมนุษย์ธรรมดาแอสโมเดียสมีผมสีแดงและผิวคล้ำเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาสีแดงเลือดของเขาทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกส่วนหน้าตานั้นฮิฮิไม่มีปีศาจตัวไหนไม่หล่อสวยเมื่อมาเป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นชายคนนี้โรมอนี้ก็สงสัยว่าเขาเรียกผิดคนหรือเปล่าด้วยรูปลักษณ์นี้เขาคิดว่าเขาได้พบกับหัวหน้าโลกใต้พิภพของการ์ตูนประเทศหนึ่งแอล แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของอัสโมเดียสยังคงทำให้โรมอนีพอใจมากเมฟิสตาของเสาหลักทั้งสี่มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวและพลังเวทมนต์ที่มีอยู่ในแอดโมเดียสก็ไม่อ่อนแอไปกว่าจอมเวทแห่งคามาทัดอย่างแน่นอนโฆษณา เมื่อเรียกเขาเอนเชนวันถึงกับวิ่งไปถามหลังจากเห็นว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองเสาของเมฟีสตาภายใต้คำสั่งของกษัตริย์โซโลมอนเธอก็จากไปด้วยความสงบในขณะเดียวกันฉันยังโชคดีที่บลูสตาร์มีกองกำลังรบที่ทรงพลังอีกกลุ่มหนึ่งและมีความสามารถในการป้องกันตนเองมากขึ้นเมื่อเผชิญกับวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากจัดการกับเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้แล้วโรมอนี้ก็กลับไปที่คลินิกของเขาและรอสิ่งที่เขาต้องรอคือชายแกร่งของทอท้ายที่สุดหากไม่มีเทสแร็กอยู่ในมือเขาก็ไม่สามารถใช้จอกศักดิ์สิทธิ์ในการอัญเชิญได้ หลังจากใช้ชีวิตปกติในคลินิกมากกว่าเจ็ดร้อยสี่สิบวันโรมอนี้ก็จัดการกับมุมมองทางจิตของเขาจากนั้นนั่งในล็อบบี้ของคลินิกและดื่มโรมอนีคอนทีที่โทนี่นำมาให้เขาอีกครั้งเขาชอบไวน์นี้มากจีอันและชื่อของเขาค่อนข้างคล้ายกัน หลังจากดื่มถ้วยนี้แล้วเขาก็วางแผนที่จะไปที่บ้านของโทนี่เมื่อเร็วๆนี้โทนี่ล้มการวิจัยอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งโดยบอกว่าเขาต้องการศึกษาเปลวไฟที่เขาปล่อยออกมาและดูว่ามันจะสามารถนำมาใช้ในการต่อสู้เหล็กของเขากับระบบอาวุธของชุดได้หรือไม่ โรมานี่ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณในขณะนี้ชายที่หยาบกระด้างก็เปิดประตูคลินิกในเวลาเดียวกันเขายังคงกอดแฟนสาวของเขาซึ่งดูเหมือนจะอ่อนแอในตอนนี้ โรมานีหันศีรษะของเธอและมองไปที่เทฮนินที่จู่ๆก็บุกเข้าไปในคลินิกของเธอหลังจากมองขึ้นและลงเป็นเวลานานใบหน้าของเธอก็จมลงทันทีฉันบอกว่าทอคุณมาขอความช่วยเหลือจากฉันคุณไม่ควรพาเทสแร็กของฉันไปข้างทางหรือเอามานี่ฉันรีบใช้สิ่งนั้น ก็ฉันเผลอลืมไปว่าทอยังมีสีหน้าลำบากใจอยู่บ้างแต่เขาก็รีบเก็บความอายไว้ข้างหลังดีกว่านี้ดูเจนเธอมีบางอย่างไม่ถูกต้องดวงตาของโรมานี่จับจ้องไปที่เจนฟอสเตอร์แล้วมีแสงวาบเข้าตาของเขาอนุภาคไทย